ใกล้ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้หลายๆคนก็กำลังเตรียมเมนูเจเอาไว้ทานกันใช่ไหมครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำเมนูน้ำพริกกะปิมะม่วงสูตรเจกันครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆแล้วก็เป็นเมนูที่กินกับผักต้มผักดิบผักทอดเข้ากันมากๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ น้ำพริกกะปิถือเป็นหนึ่งเมนูที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานเลยนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยมีผักพื้นบ้านเนี่ยเยอะมากๆและเวลากินกับกะปิหรือว่ากินกับน้ำพริกเนี่ยมันเข้ากันทำให้เราสามารถกินผักได้อร่อยแล้วก็มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรเจนะครับจะไม่ใส่กระเทียมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถลองไปทำตามกันได้นะครับแล้วก็จะมีเทคนิคต่างๆที่ในการทำกะปิเจให้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ในคลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจากพริกแกงและเครื่องปรุงมังสวิรัติเจตราน้ำใจครับตราน้ำใจเนี่ยเขามีพริกแกงให้เลือกหลากหลายชนิดมากๆเลยครับเช่นพริกแกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวานพริกแกงส้มพริกแกงพะแนงหรือพริกแกงมัสมั่นมีให้เลือกทั้งแบบเป็นมังสวิรัติและแบบเจเลยครับนอกจากนั้นยังมีเครื่องปรุงให้เลือกหลากหลายมากมายเลยครับสำหรับชาว vegan มังสวิรัติและเจโดยเฉพาะเลยครับเช่นน้ำมันงาน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะขามเปียกเข้มข้นและยังมีพริกเผาเจกะปิเจและเครื่องปรุงอื่นๆอีกมากมายเลยครับและในช่วงใกล้เทศกาลกินเจแบบนี้สามารถซื้อพริกแกงเจได้ที่แมคโครทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับใครที่สนใจพริกแกงและเครื่องปรุงต่างๆเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์และรายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
เครื่องปรุงและส่วนผสมทั้งหมดมะเขือพวงนะครับมีพริกขี้หนูใครจะใช้พริกแดงก็ได้นะครับอันนี้เป็นมะอึกนะครับถ้าเป็นสูตรโบราณกะปิสูตรโบราณเนี่ยเขาจะต้องใส่มะอึกด้วยซึ่งต้องบอกก่อนว่ามะอึกเดี๋ยวนี้มันหายากมากนะกว่าผมจะไปหาเจอเนี่ยใช้เวลาเหมือนกันนะครับมะอึกแบบนี้มะอึกเนี่ยมันจะมีลักษณะฝาดๆเปรี้ยวๆนะครับมันจะไปช่วยตัดรสของความฉุนของกะปิความคาวของกะปิได้ดีมากๆเลยเอาง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีมะอึกแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้กูสเบอร์รี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ นี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นกูสเบอร์รี่ให้เพื่อนๆใช้แทนตัวนี้ได้เหมือนกันนะรสชาติกับเนื้อสัมผัสมันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยใช้กูสเบอร์รี่เลยนะครับมะอึกมันหายากแล้วก็ถ้าคนไทยไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับถ้าจะอยากใส่ให้มันมีเนื้อสัมผัสหน่อย ผมจะแนะนำให้ใช้มะเขือเทศสีดานะครับเอามะเขือเทศสีดาเนี่ยใส่ทดแทนไปก็ได้นะครับมันไม่ใช่สูตรดั้งเดิมแท้ๆนะอันนี้ผมกำลังให้เทคนิคในการทดแทนนะครับว่าเราจะใช้วัตถุดิบอะไรทดแทนได้บ้างแล้วก็พระเอกอีกหนึ่งตัวของเรานะครับก็คือมะม่วงเปรี้ยวนะครับแนะนำว่าเป็นมะม่วงเปรี้ยวๆนะมันจะอร่อยมากๆนะครับเมนูนี้ แล้วก็มะนาวนะครับเอาไว้บีบน้ำมะนาวพระเอกของเรานะครับก็คือกะปิเจนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยกะปิเจอร่อยอร่อยเยอะมากนะครับนี่แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับอันนี้ก็ของน้ำใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะซอยมะม่วงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการปอกเปลือกก่อนนะครับ ถ้ามะม่วงใครไม่เปรี้ยวนะให้ใส่มะนาวเพิ่มนะครับ หลายๆคนนะครับก็จะใช้วิธีการสับคล้ายๆเหมือนตำส้มตำสับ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 ลงไปแล้วก็จะได้เป็นท่อนๆออกมาแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากให้เนื้อของมะม่วงเนี่ยมันมีความเส้นเล็กๆนะครับเวลาตักใส่คลุกกับตัวน้ำพริกเนี่ยมันจะไม่แข็งมากนะครับมันจะไม่เหมือนส้มตำมันจะมีความแบบบางๆเป็นริ้วๆนะครับแล้วเวลากินกับผักต้มผักอะไรเงี้ยมันเข้ากันมากกว่าผมก็จะใช้วิธีการปอกแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้บางๆแบบนี้นี่เราใช้ที่ปอกเปลือกนะครับเนี่ยนะครับก็ปอกไปเรื่อยๆเลย มันจะได้ไม่หนามากนะครับไม่ต้องซีเรียสมากนะว่ามันจะต้องเป็นแผ่นต้องอะไรไหมเดี๋ยวเราซอยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้พยายามเอาออกมาให้หมดนะไอ้ส่วนที่มันเปรี้ยวๆเนี่ยมันจะอยู่ตรง ใกล้ๆตัวเนื้อเม็ดนะครับ ถ้ามันใกล้เม็ดแล้วก็ไม่เอาเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นเสี้ยนนะครับ แบบนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียงซอยกันเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะซอยไปเลยนะครับ นี่ เราก็จะได้เส้นแบบนี้มันไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปเวลากินกับน้ำพริกเนี่ยมันจะสลดลงไปอีกเวลาตักเข้าไปในกินกับผักกินกับข้าวอะไรเงี้ยมันจะเข้ากันเดี๋ยวผมจะหั่นตัวมะอึกไว้หน่อยนึงนะครับฝานไว้ก่อนผมจะใส่ประมาณสัก2ลูกนะครับสูตรนี้ แค่นี้นะครับ ใส่มะนาว พริกนะครับสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดก็ใส่แค่เม็ดเดียว2เม็ดก็พอนะอย่าใส่เยอะนะครับทานเจเนี่ยแนะนำให้ไม่ต้องเผ็ดมากนะครับเพราะว่าใครที่ถือศีลปฏิบัติธรรมด้วยนั่งสมาธิด้วยการกินเผ็ดเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะไปรบกวนการทำสมาธิของเราด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตำน้ำพริกกันเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมจะใส่พริกสูตรนี้ผมใส่ไป3เม็ดแล้วกันนะผมชอบกินเผ็ดนิดนึงนะครับ ถ้าใครกินไม่เผ็ดไม่ต้องใส่เลยถ้าใครกินเผ็ดมากหน่อยจะใส่เยอะก็ปรับได้ตามชอบเลย เราบุบแค่ให้มันพอหยาบก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องละเอียดเหมือนพริกแกงนะ ต่อมานะครับผมก็จะใส่เป็นมะเขือพวงลงไป แค่ตำให้พอแหลก โอเค นี่นะครับง่ายๆแค่นี้แล้วเราก็จะใส่มะอึกลงไปเลยนะครับ ผมใส่ส่วนผสมที่มันตำยากๆก่อนนะ นี่นะครับแบบนี้แล้วเราก็จะใส่กะปิเจลงไปเลยนะครับนี่ตัวนี้ผมใช้ของยี่ห้อน้ำใจนะครับ ใส่ลงไปเลย คว้านออกมาให้หมด เสียดาย ใส่ลงไป พอใส่กะปิมาแล้วนะครับก็โขลกแค่ให้มันพอเข้ากันเนาะมันจะโขลกเริ่มยากแล้วเพราะมันหนืด ผมจะเติมน้ำต้มสุกลงไปเลยนะครับ ค่อยๆใส่นะ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับว่าเราต้องการปริมาณ น้ำพริกขนาดไหนใครจะทำขายหรือว่าประหยัดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่น้ำเยอะหน่อย นะครับเพื่อให้มันมีปริมาณ น้ำพริกที่เยอะขึ้นใครชอบเข้มข้นก็ใส่น้ำน้อยเหตุผลที่เราต้องใช้น้ำต้มสุกเนี่ยเป็นเพราะว่าป้องกันท้องร่วงปวดท้องนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านความร้อนพยายามใช้ของที่มันสะอาด โอเคครับตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับนี่คือเนื้อที่ผมอยากได้ ให้มันมีความข้นๆหน่อย นี่นะครับแบบนี้ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับความเหลวความข้น ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันผมจะบีบมะนาวลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็ใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลใส่มะนาวแล้วนะครับเราก็ยีน้ำตาลให้เขาเข้ากันกับตัวน้ำพริก พอทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะใส่มะม่วงเปรี้ยวลงไปนะครับที่ผมซอยไว้ ดูจะเหลือไว้ทำไม สุดท้ายผมก็จะใส่ตัวมะเขือพวงลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับให้มันมีสีสันแล้วก็จะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเป็นลูกโดดนะครับใส่ลงไปอันนี้ผมไม่ได้บุบนะเผื่อใครอยากกินเผ็ดนะครับก็ใส่ลงไปแล้วก็แค่เคล้าให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปจัดลงจานกัน เวลาเสิร์ฟนะครับเราก็จะเสิร์ฟกับเมนูนี้เลย มาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันน้ำพริกกะปิมะม่วงสูตรเจนะครับ นี่ดูเห็นไหมเหตุผลที่ทำไมเราต้องซอยมะม่วงให้มันบางๆก็เพราะแบบนี้นะฮะมันจะได้จับตัวเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็เวลากินกับผักเนี่ย มันจะกินง่ายแล้วก็เข้ากันง่ายๆเลยนะครับกินกับผักต้มก็ได้กินกับผักทอดก็ได้ใครจะทำชะอมทอดใครจะทำมะเขือม่วงทอดมะเขือยาวทอดได้หมดเลยนะครับกินกับเมนูนี้เข้ากันมากๆช่วงเจเนี่ยผมก็แนะนำนะว่าพยายามเลี่ยงนะครับอาหารที่เป็นน้ำมันเยอะๆนะครับเลี่ยนๆพยายามเลี่ยงหน่อยเพราะว่าน้ำมันมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับมันจะทำให้คนที่กินเจหลายคนเนี่ยอ้วนแล้วก็สุขภาพไม่ดีเพราะการกินเจนะครับเราจะมีมุมมองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการกินเจละถ้าเกิดว่าเรากินแล้วอ้วนเรากินแล้วอ้วนแบบนี้นะครับจริงๆแล้วจุดประสงค์หลักของการกินเจเลยนะครับคือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันปรับสมดุลมันได้พักร่างกายบ้างนะครับซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยตามเยาวราชตามที่เขาขายกันเนี่ยมีแต่ของทอดของมันนะครับพยายามเลี่ยงนิดนึงนะครับเลยทำมาเป็นเมนูผักต้มนะครับแล้วก็ผักลวกแบบนี้แล้วก็มะเขือเปราะแบบนี้นะครับส่วนตัวผมบอกก่อนเลยนะผมเป็นคนไม่ค่อยกินของดิบของสดๆเท่าไหร่นะครับพวกผักแบบดิบๆพวกเนี่ยมะเขือลูกเล็กๆแบบนี้ผมไม่กินเลยนะแต่เวลาเรากินกับน้ำพริกอ่ะมันเข้ากันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมกินโชว์ให้ดูเราก็ใส่น้ำพริกแบบนี้แล้วก็มีมะม่วงหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็กินกับมะเขือเปราะ อร่อยอ่ะ ผักที่ขาดไม่ได้เลยกับการกินน้ำพริกกะปิ คือกะหล่ำแนะนำว่าเอากะหล่ำไปนึ่งนิดนึงนี่แล้วก็อย่างนี้ ผมว่ามะม่วงน้อยไปด้วยซ้ำนะเพื่อนๆไปเพิ่มมะม่วงอีกนิดนึงนี่ครับ อร่อยน้ำพริกกะปิมะม่วงเจสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผม recommend เพื่อนๆมากๆอยากจะให้ทุกคนได้ลองไปทำนะครับเพราะว่ามันอร่อยแล้วก็ลงตัวเข้ากันสุดๆเลยนะครับเมนูที่ผมบอกว่าอร่อยมากๆต้องไปทำให้ได้นะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะครับอาหารไทยเนี่ยบอกเลยนะว่ามันออกแบบมาให้เข้ากับการกินผักมากๆเลยนะครับผมคิดว่าคนไทยโชคดีมากๆนะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมากๆที่เราจะได้กินอาหารวีแกนที่มันทั้งอร่อยแล้วก็มีความหลากหลายนะครับมะเขือเปราะมะเขือลูกเล็กๆแบบนี้นะครับมันมีประโยชน์สูงมากเลยนะถ้าใครกินดิบๆได้เนี่ยคือแบบสุขภาพจะดีเยอะมากๆลดคอเลสเตอรอลลดความดันลดน้ำตาลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วการที่เรามีน้ำพริกอร่อยๆสักถ้วยหนึ่งเนี่ยมันจะช่วยให้การกินผักของเราเนี่ยมันกินง่ายขึ้นแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับสูตรและส่วนผสมทั้งหมดวิธีการทำผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ไปดูได้ที่ www.veganloka.com มีทั้งสูตรมีทั้งวิธีการทำแล้วก็สามารถสเกลได้ด้วยนะครับเป็นเพิ่มปริมาณก็ได้อยากจะกิน1คน5คน10คนมี ระบบรองรับให้กับเพื่อนๆได้สะดวกที่สุดเลยนะครับ ก็หวังว่าเมนูนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เพื่อนมีความสุขแล้วก็ enjoy กับการงดละเว้นการกินเนื้อสัตว์ลงนะครับในช่วงเทศกาลกินเจนี้ แล้วใครที่กินเจอยู่แล้วลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะครับ รับรองเพื่อนๆจะหลงรักการกินเจมากขึ้น แล้วก็ enjoy กับการกินเจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Vegan Loca เป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับ ผมและทีมงาน Vegan Loca นะครับก็อยากจะขับเคลื่อนให้คนไทยเนี่ยได้หันมาทานพืช ทานผัก ลดการกินเนื้อสัตว์ การกินอาหารที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์ให้มันน้อยลงนะครับ เพื่อจะเป็นการรักโลกนะครับ เป็นการเมตตาต่อสัตว์ต่างๆ แล้วก็สุขภาพที่ดีในร่างกายของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ใครทำเมนูนี้แล้วอย่าลืมมาทักทายมาพูดคุยหรือว่าส่งรูปมาอวดกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับผมมากๆ ในการผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆ เนื้อหาใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ